เ็กีพค,ครับชื่อและชื่อน้องเทียมครับอยู่ชั้นรุปารหนึ่งครับมีมแมลงตัวหนึ่งบินมาก็จมูกก็ตายมันจึงปัดมันจึงปัดแล้วมแมงก็บินหนีไปหนึ่งสอง,สสงสสมา oh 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 Up! Up! oh